สวัสดีครับ อยู่กับช่อง MKK Mini Bike Rider กับผมช่างหมายนะครับ คลิปนี้ช่างหมายก็มีผลงานที่จะ อยากจะนำเสนอนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็คือชุดผลงานที่อยู่ข้างหลังตัวนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างต่างจากโครงชุดเดิมพอสมควรนะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็น ชุดขับเคลื่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น ชุดคลัตช์ cvt นะครับ ซึ่งชุดคลัตช์ตัวนี้เคยรีวิวไปในคลิปก่อนๆแล้วนะครับว่า มันไม่สามารถใส่กับโครงชุดเดิมได้นะครับ ช่างหมายต้องมีการ modify โครงนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือจะยังคนยังคงคอนเซปต์ของ ลักษณะโครงของมินิ T-Rex อยู่นะครับ ซึ่งชุดคลัตช์ cvt ตัวนี้นะครับเป็นครั้งแรกในการนำมาสร้างเป็นรถมินิไบค์ของช่างหมายเลยนะครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชม ติดตามด้วยนะครับว่าผลงานออกมาจะเป็นยังไงนะครับ จุดที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คือระยะความยาวของท่อด้านล่างนะครับ แล้วก็ ความชันนะครับของท่อด้านหลังนะครับ อันนี้ก็คือปรับเปลี่ยนองศาให้ชันขึ้นนะครับ ความสูงจากท่อล่างถึง คานอานนะครับ ถึงโครงอานตรงนี้นะครับ ก็ปรับให้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็เครื่องเครื่องยนต์นะครับ ส่วนเรื่องเครื่องยนต์ลูกค้าก็ อยากได้เครื่องยนต์เป็นแบบสตาร์ท สองระบบนะครับ ก็คือสตาร์ทแบบมือดึง แล้วก็สตาร์ทแบบ กุญแจนะครับ ปกติสตาร์ทกุญแจก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่ามัน ก็อาจจะ ติด ชิดชิดกับโครง ท่อหน้านิดนึงนะครับ ช่างหมายก็เลยเปลี่ยนตำแหน่ง มาไว้ที่ด้านบนเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ลูกค้าต้องการนะครับก็คือ ชุดล้อนะครับ ชุดล้อตัวนี้เป็น ล้อ ขอบสิบนิ้ว กระทะสิบนิ้วเช่นกันนะครับ ล้อกระทะสิบนิ้วนะครับ ขนาดยางนะครับเป็นขนาดยาง ยี่สิบเอ็ดคูณเจ็ดขีดสิบนะครับ ก็คือกระทะล้อสิบนิ้ว ขนาดความสูงของยางนะครับก็คือ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ส่วนความกว้างนะครับก็จะอยู่ที่เจ็ดนิ้ว ถ้าเกิดเปรียบเทียบใส่กับมินิ T-Rex รุ่นก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น กระทะสิบนิ้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นยางทางเรียบ ส่วน คันที่กำลังสร้างอยู่ตัวนี้จะเป็นยางออฟโรดนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้ก็ ฝากท่านผู้ชมติดตามงานชุดนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าถ้าเกิดเรา เอายางชุดนี้นะครับ ลองมาวางใส่กับ เจ้ามินิ T-Rex รุ่นก่อนนะครับ มันจะออกมาเป็นหน้าตายังไงนะครับ เมื่อใส่ยางเข้าไปแล้วนะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็น ลักษณะนี้นะครับ ยังไงก็ให้จินตนาการนะครับ มันน่าจะออกมาลักษณะนี้นะครับ ก็รบกวนท่านผู้ชมนะครับ ฝากติดตามผลงานชุดนี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่างหมายด้วยนะครับ คลิปนี้ช่างหมายขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ